เชิญเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์ครับ นางรำเมืองสุรินทร์ยายนางซื่อๆเด้อบางหันก็ยังฟ้อนให้ มาบัดนี้ ขอเชิญชวนมวลทานมาท่องเที่ยวกาฬสินธุ์ ทินผ้าไหมแพรวา อารามตางามเหลือล้น คนอีสาน ถิ่นผู้ไทยไมตรีแน่นขอต้อนรับแฟนแฟน ทั้งเหนือใต้ หลายๆที่ พี่น้องเอ๋ยชาวเมืองกาฬสินธุ์ มีแต่คนนำใจดี ยินดีตอนรับพี่น้อง ที่มาเยี่ยม แม่นแวยามสาวคนงามโอ้ยโอ้ยนอเอ้ยโอ้ยเอวันนา เอาเสียงลำส่งฝากไปถึงแฟนแฟนฝากมิตรเพลงทั่วแดนได้ยินเสียงแคนขอให้มีสุข ร่ำรวยเงินทองแข็งแรงทุกท่านอย่ามีทุกข์ขอให้มีแต่ความสุขกินไปเที่ยวไป เมืองไทยชื่นบาน เชิญเด้อท่านขอเชิญพากันมาเยี่ยมมาแวเชิญเด้อท่านขอเชิญพากันมาเยี่ยมมาแวกาฬสินธุ์มีของดีแท้ๆสิพาท่านเที่ยวชม ชมเขื่อนลำปาวแม่น้ำสายยาวเย็นฉ่ำบนสะพานช่างสวยงามนามเทพสุดาเมตตามาสร้างลมพัดเย็นเย็นนั่งแพกินข้าวกับนวลนางเที่ยวกาฬสินธุ์มีของดีหลายอย่างสิพาน้องนาง ไหว้พระนอนผู ปอ บ่พ่อสิพาท่านไปไหว้ บ่พ่อสิพาท่านไปไหว้สูงปานใดสิพาขึ้นไปเที่ยวทั้งผู้สิงสถานที่ท่องเที่ยวท่องเที่ยวโอ้ยท่องเที่ยวท่องเที่ยวสิพาไหว้ปู่พระพรหม ภูมิปาโลองค์ท่านใหญ่โตงดงามแหล่งท่องเที่ยวที่ลือนามพิพิธภัณฑ์สิรินธรเบิ่งไดโนเสาร์เที่ยวหาดดอกเกดชมสวนสะอ่อนแล้วสิพาแม่งามงอนไปไหว้พระนอน ภูเขา อีกที ของดีมีหลายอันหลายหม่อง ของดีมีหลายอันหลายหม่องกาฬสินธุ์มีของดีหลายบอนฟังหมอลำทำนองกาเต้นก่อนเต้นก่อนอุ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนสะอ่อนเดมวนบ่จาง ฟ้าแดดส่งยางไปไหว้พระธาตุยาคูชมทะเลทุ่งที่สวยหรูพระธาตุยาคูของดีคู่บ้าน เมืองกาฬสินธุ์เป็นเมืองเก่าแก่แต่ดนนานพ่อโสมพมิตรท่านพานำสร้างเที่ยวชมวัดกลางกราบหลวงพ่อ องค์ ดำ ยินดีต้อนรับแฟนไลกำยินดีต้อนรับแฟนไลกำขอบคุณที่แฟนมาเที่ยวฮักกันกลมเกลียวสามัคคีน้องพี่ขอให้สุขีกันทุกทั่วหน้าเด้อลุงป่าคู่สุคนอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนร่ำรวย ขออวยพรชัยสุคนเด้อ ที่มา เยี่ยม ขออวยพรชัยให้พี่น้องชาวสุรินทร์ร่ำรวยร่ำรวย รวยความดีรวยสุขภาพสุขภาพแข็งแรงด้วยแม่เด้อ อ่อนซ่อน ขอบคุณครับ ฟังประวัติเมืองกาฬสินธุ์อีกจักรอบหนึ่งในรูปแบบลำแค้นเนาะ
โอ้ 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 สินเอ้ยสิน สินเอ้ยสินเพิ่นว่าสิน200ผู้ใดเดินนำห้อย พระองค์ท่านเสียงโอ สินสมาธิ ปัญญา เป็นแนวพาพ้นทุกข์ใด ไปถึงหมอ ปองนิพพาน ไปถึงหมอง ปองนิพพาน โอ้ โอ้ย ละนาง แล้วมาบาดนี้กาพระบาทเดยย่อประหลวงพ่อองค์ดำ โยประจำวัดกลางพระลำหลวงนี้ เสือเดิมมีที่เดิมตั้งเอิ่นว่าพระพุทธสำลิดนี่ละล้อขันตาลายที่หมายคือมันเพ เดิมนั้นแม้แต่เขาอยู่โบสถ์เก่าบานาคามอ้างเอาตำตำลา บานนังคู่อยู่เขาวงนั้น ผู้มีบุญอาทุนสร้างล้อเป็นปราง บ่หน่อยใหญ่ มันผู้ชายเป็นกะเบาประตมเงา ผู้ตาโอ และคนสากันอยู่ปงปงตอนลงแผ่นท้องสำลีดผมได้ขีดแต่เข้าหลังตั้งแต่ปี มาเมีย พูน ตัวเบื่อด่านสามคืนวันเพ็ญสิปากคำผ่าเนื้อกาลำทำกันสั่งรอโอ ค่ะ เสียงแหบหลายบ่อย
ค่ะ จากนั้นก็ขอบคุณสายบุญมือนีทีมงานสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์นำทีมโดยคุณยายแม่โครชวิบันและท่าน นายก สิทธิพงษ์โพไกรสอนนะคะมือนี้สายบุญหอดมาถึงผู้ค่ะอ่อนซ่อน แล้วมาบัดนี้พี่น้องชาวเมืองสุรินทร์เฮาเอ้ย มือนี่เป็นวันดี ทีมสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์มาเห็นหน้า เรียกว่าบุญพลาได้มาพ่อได้มาลำสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์มีแต่ใจเลิศลำมาลำให้ส่งพร เราเมืองสุรินทร์พนซากองผ้าไหมซื้อหรือเสียงเสื้อเสียงดังไปกลางวันสร้างสืบสานนอลือ เรื่อง ลาพันสาวาเมืองสุรินทร์ป่าไม้ก็มีตาตาเอาคนโตใจเจ้าหากดีเลือนละสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์ได้มาด้วยใจราบรื่นได้มาเยี่ยมมันห่วมกัน แล้วแม่เอ๋ยมาเห็นกัน มองสายตาก็เห็นยิ้มมีรอยกันสัมพันธ์ต่อ เมื่อนี้ท่านวีรพงษ์ เพิ่นได้นำทีมมา หาพ่อแม่พี่น้องสุรินทร์โกสง่างาม แล้วได้มากินนอกข้าวน้ำผูกเมียดสัมพันธ์กัน ผูกสัมพันธ์ไม่ตีได้ห่วมกันนอวัน นี้ พี่น้องเอ๋ยมีไม่ตีสัมพันธ์รวมมาร่วมกันน้องพี่น้องชาวเมืองสุรินทร์ มีแต่คนน้ำใจดี มีแต่ผู้โกโก้เหลียวบางแน่มีแต่ผู้น้อโหโหขอเป็นสู่ได้บอดน้อง
แล้วมือนี้มาพบพ่อขอฝากวิสัมพันธ์
มาเด้อแฟนบัดนี้ แฟน โบกสัมพันธ์กันกับต่อกันยังมีนออ้อยนอกล้วยหมอแค่นอยค่ะ
อันแม่เดือนครับ บัดนี้เป็นจังสี่เด้
ว่าจังไหนท่านยอด
พี่น้องทางสุรินทร์เพิ่นก็มีต้นกล้าน้อยๆโชว์ให้หมู่เฮาเบิ่งคันเฮาบ่โชว์ต้นกล้าน้อยมันก็บ่คือเด้เนาะ
บ่ อ๋อต้นกัน
โอ้ยโซสิขับรถไปฮอดกาฬสินธุ์สิบ่ใช้เวลา5 ชั่วโมงหมดติเหรอมาบักลามา
ต้นกัน ชื่อใส่ละต้นกล้าหน่อย
ต้นกล้าน้อยเฮาก็มาอยู่กล้าหนึงบัดได้แท้มาลูกมา
โอ้ หมอลำ ท่านเดวิดสมบัติเอาสู้ๆให้ดอกกล้าหน่อย
อันหมอแค้นหมอแค้นใหญ่เบิดเวลาเด้อบัดนี้เด้อเบิดเวลา
หมดเวลาแล้ว
บัดนี้ให้หมอแค้นหน่อยลองเบิ่งบัด <laughs>
โอ้
มา
สิให้บักลานี่ล่ำหรือเป่าแค้น
โอ้ยก็เป่าแค้นตัวเอาลองเบิ่งลอง
เอาเป่าแค้นกับข่อยเป็นผู้ล่ำได้บัดนี้ข่อยมักเด็กน้อย
เอาลองเบิ่งกันน่ะ
เอาหมอแค้นน่ะก็มาสู่กับหมอลำเกิดโดนบัดหรือไอยอดสิสู่
ใจเอากับให้อีแม่ล่ำใจเอาได้อีแม่พึ่งใจเอาเถอะได้นี่ก็ได้เอาเป่าแค้นให้อีแม่เฮาบังเหมือนกันนะลูกเอา
ฮะ โอ้ เอาจนบังดูสิล่ำถือหมอแค้นเกิดโดนบ่บัดนี้หมอแค้นหน่อย เอาสู้ๆให้นอกก้าน้อยสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์ท่านวีรพงษ์นำมาผู้ค่ะ เรามาอีกคนทนบ่ได้ขอบคุณแม่เมืองสุรินทร์สาธุสาธุสาธุ คู่น้ำเพิงผู้ใจดีและเสียงใสส่งกระจายคนลือกอง บัดนี้หมอลำเลืองเดือนถือว่าบุญพลาหลายจังได้มาโนเห็นห้องเฮือนสนันตงานมาพ่อคนเสียงหวานหวานรูปร่างร่างหน่อยหน่อยแต่เสียงนั้นแล้วหักเสือนสวง แล้วเมืองกสินกว้างต่อกว้างถือหากว่าน้องบุญหลาย ท่านนายกวีระพงษ์นี่ได้นำทินมาจังได้เห็นนอคนโกง ลาเสียงหวานหวานอยากเชิญเด้เอาไปโชว์ทางกำกาลสินคำน้ำกำ
ได้ไปแท้ได้ไปแท้
เป็นตาไปบ่
ไปแท้แท้ละสิเชิญไปอยู่
โอ้ย อ่อนซ่อนหลาย อ่อนซ่อนเสียงยามลำยามเจ้าเพลงออกห้องเสียงดังก้องทรงกระจาย
แล้วอีกอันหนึ่ง มือได้มาพบพ่อทุกท่านผู้ใจดี
อันยัง สาธุคุณ
มีไม่ตีสัมพันธ์เฮาหักการอย่าเพ มา
ถือว่าบุญหลายเนาะบุญนี่เนาะ
งานสืบสานงานวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนอีสานเหนืออีสานใต้เฮาคนไทยให้ฮักคอ สมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์เด้อพอพากันอนุรักษ์ไว้ อย่าเพมาให้เสื่อมสูญ ขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานทุกพื้นที่ยินดีรับกีตาสา เมื่อนี้แม่ทีมงานสมาคมหมอลำเมืองกาฬสินธุ์มา ท่านนายกวีระพงษ์ผู้นำทีมมาสัมพันธ์กันหวมกันทุกวัน นี้
และอีแม่หวีก็มาพร้อมเทียมกันเป็นสร้างใหญ่เฮ็ดให้ลูกและสดใสทางร่างกายแม่นั้นแข็งแรงขึ้นอยู่เกษม
ปี67ปี68ท่านผู้เป็นราชการขอให้เงินเดือนขึ้นมาสิ้นปีมาเลื่อน ตำแหน่ง
สาธุคู่น้องเพิงกระเลื่อนตำแหน่งเด้อ
ถึงยามค่ำยามแลงได้นอนหนุนหอแบง ขันแรงเศร้า ผู้สู่คนขันแรง เศร้า ผู้ สุคน เด้อคนไทย นัว เด้อโอ้โอ้ ยละนา
สอนแค้นมวนมวนหมอแค้นนอ
เอาสวดสวดสาธิตการล่ำลองทำนองกาฬสินธุ์ผ่านพี่น้องไป บัดนี้ขออนุญาตท่านนายกทั้งสองฟังผ้าพี่น้องฟังนิทานจักหานาทีเนาะนิทานที่โด่งดังที่สุดของเมืองกาฬสินธุ์คือเรื่องผาแดงกับนางไอ
อุ้ยตีไอ
ทุกๆย่อมหย่าเมืองอีสานหูจักเบิ้
เออโอ
ดหลายๆจังหวัด
โอ้ไอ
อาเชิญแม่พิสมัยเพชรล่มโช
นั่งไอต้นฉบับไอ้ผาแดงผาแดง
ย ไอ้ทินกรพรศิลป์พอครูกับแม่ครู
โอ้ โอ้ที่นครเป็นผาแดงโอ้โหอ่อนซ้อน
สมมุติน้ำให้พี่น้องทั้งสุรินทร์เฮาเบิงจักหน่อยๆก็เอา บัดนี้พาพี่น้องฟังนิทานเรื่องผาแดงนางไอ มันม้วนได้เลยครับพี่น้อง
ก่อนอื่น ขอกราบสวัสดีนะครับ เป็นบุญนะครับเป็นบุญและก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเมื่อนี้นะครับบ่คิดว่า บ่นึกบ่ฝันว่าสมาคมหมอลำ กาฬสินธุ์ของเฮาเสียมามีส่วนร่วมนะครับ ต่อไปก็มีอีกนะครับเชิญพี่น้องทั้งพี่ไปทั้งพุ่นไปกินข้าวกินปลาทั้งพุ่น ไอคิวการล่ำนี่เป็นไงเนาะ ของมาเนาะนะ อันนี้ละศรัทธา เมืองเทตาสิแตกมังเมืองนางไอสิเป็นอ่อง ทินกรเสียงทองขอบพระคุณ มายัง ทาน ในนี้ท่านกำลังเล่นตัวผมเป็นกษัตริย์นุ่มเท้าผ้าแดงได้นั่งกุมอยากเห็น หน้าอุ่น มานี้ ผมทินกรพวมเลนจี้เลียงเกียร์ซีตามลำดับทินกรเป็นคนขับเหยียบสติมให้เต็มเป่า เอานิทานขนานแท่แวะมาเฮือนฝากน้องพี่ บอกคุยโมว่าโตดีมีงานลำไปเรื่อยเรื่อยศรัทธาจาง เพิ่นเบิ่งเอง ตอนนี้พี่พาเลี้ยงมาฮอดบ้านของนางไอในเมืองขอมเคยประตูเวียงวางจากนางน้ำไอนาง น้อง สายตามองนอดูหน้านางหวานตามายิ้มใส่ใจผ้าแดงมันปวดเจ้า อยากเห็น นาง ไอ้สมอนข่าวพรพร โอ้ยละนา ละนา อันนี้บ่เพิ่นว่าปางท่องเจ้าโฉมเฉลาแก้วไอ ตัวพี่มาตาไก่ทางผาพงแก้วส่งประสงค์เข้าแข่งบังไฟ แม่นผู้ใดที่นางใส่ลายอยู่นี่มิตรผู้งามๆแม่นผู้ใดเสียว่าน้องแก้วไอใจทวินผู้ที่เป็นรางวัลแข่งขันบังไฟเอ คือสีงามหลายเดของรางวัลใดที่หนึ่ง ย่ามเมื่ออายมาถึงเลยอยากพอพบหน้าเห็นแก้วไอสมอนสันดอก สวัสดีครับ
โอ้ยน้องนี่แล้วถือว่าแก้วเกลานางไอใจเมือง แม่นพี่ชายไปหยังจังคอยถามหาน้องหรือพี่มาชมเล่นผู้สาวต่ำบังไฟหมื่นสันบอสาวสนมยืนน้ำขอเชิญเจ้าให้เรากิน พระเจ้าพี่มาจากบ้านใดเมืองใดน้อชื่อเสียงเรียงน้ำว่าจังใดกันน้อ
พี่นี่คือผาแดงเป็นกษัตริย์หนุ่มมาตั้งแต่เมืองผาพง ใจประสงค์อยากได้รางวัลที่หนึ่ง เลยเตรียมอามาตย์สร้างมาว่าควายแห่แหนบังไฟแสน หวังว่าอยากได้รางวัลที่หนึ่งนอนก็คือน้องนางไอไปเป็นนางนกนางเมียโอ้ไปเป็นสู่เป็นแฟนจึงได้ล่ะ เป็นกษัตริย์หนุ่มโย ยังบ่ทันได้มีลูกมีเมีย
พี่น้องเอ๋ยไอ้นางโอกมาก่อนได้ยินว่าป่าบงงงบอบอ่านเมาสางปัดผ่านอาโน มา ไกล ว่านี่บ่ คนเขาว่าว่าผ้าแดงกะตัดนุ่มกำลังหัวยุ่มยุ่มขันมาไก่ไอพนัง ดวงสอนลักความกำลังพามาเข้าในวางหัวใจไอ้นั้นตกกระเทือนเลี้ยวเบิ่งพี่ชายจนตา ค้าง แล้วนางจะย่อมือไหวสวัสดีพระเจ้าพี่ย่อกันว่าลีกับตั้งกูมาเกี่ยวขันย่อน้อมยืนตะปา แล้วอังเชิญมาบายขึ้นมานางหอปางสนมนางทั้งหลายอย่าได้เที่ยวโนมายุง ไอ้ธนากำลังกุมเป็นความงามกษัตริย์หนุ่มคุ้มสติยับยังบ่เผยทางให้พี่ นางเอ๋ยใหญ่เลยเอาเลียนถามข่าวทางเมืองหลังเป็นจังได้ทางผาพงหมูสนมบ่มาบ่ ยังบ่กินบ่สั่งสนมนางบ่ไก่ป่วยทั้งการกากะคงรวยเศรษฐกิจใหญ่น้อยคงหมุนของ ปลาทอย พี่นางเอ๋ยมากับองค์ไปน้อยหรือมาเที่ยวคนเดียวสั่งบ่เป็นมากันเที่ยวบนบังไฟ เหลือพี่มีการนอนทางใดอายเวียเชิญเนี่ยไปกันห่วมนองกันสาแล้ว จางคอยมือ นานวล นวลเด โอ้ยลานา
ผู้ฟังเอ้ย เสียดายเวลาหน่อยฟังหมอลำกำลังม่วนเนาะแม่เนาะขอบพระคุณ <laughs> ทีมสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะอีแม่ท่านศิลปินแห่งชาติคุณแม่ชวีวันที่นำพาให้ลูกให้หลานได้มาหูจักกับศิลปินผู้มีชื่อเสียงทางเมืองสุรินทร์ ในนามพิธีกรและรองนายกสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ประทับใจเป็นอย่างมาก ผมสินำเอาคุณงามความดีเอาภาพงามๆที่ได้ฟังได้เห็นมือนี้ไปเว้าสู่ลูกบ้านผมฟัง สักวันหนึ่งท่านนายกของกระผมและสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เรียนเชิญท่าน ไปเที่ยวเมืองกาฬสินธุ์คือจังก่อนล่ำเด้อแม่เด้อ